สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ เป็นของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จัดทำโดยครูไข่มุกภาคภูมิ ใช้สำหรับสอนออนไลน์เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราก็เลยใช้การสอนออนไลน์แบบนี้นะคะ สมัยประวัติศาสตร์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง สมัยก่อนสุโขทัย สอง สมัยสุโขทัย สาม สมัยอยุธยา สี่ สมัยธนบุรี และ ห้า สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ สมัยก่อนสุโขทัยจะมีแคว้นสำคัญสำคัญนะคะ ได้แก่แคว้นทวารวดี หริภุญชัย ศรีวิชัยนะคะ แล้วก็ตามพรลิงนะคะ สมัยประวัติศาสตร์สมัยที่สองที่เราจะพูดถึงก็คือสมัยสุโขทัยนะคะ เริ่มจากปีที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นี่เป็นกษัตริย์พระองค์แรกเลยนะคะ ของสุโขทัยหรือเราเรียกว่าปฐมกษัตริย์ค่ะ เป็นกษัตริย์พระองค์แรกของสุโขทัยนะคะ เด็กๆต้องจำไว้นะคะ สมัยอยุธยาเริ่มจากปีที่พระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นเมืองหลวง สี่ สมัยธนบุรี เริ่มจากปีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง ห้า สมัยรัตนโกสินทร์ เริ่มจากปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือรัชกาลที่หนึ่ง ขึ้นครองราชย์แล้วก็สถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง เราเรียกว่าสมัยรัตนโกสินทร์